องค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาเศรษฐกิจ หรือ โอ อี ซี ดี ได้ระบุถึงความสำคัญของการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของเยาวชน เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล โดยนอกจากนักเรียนจะมีความรู้พื้นฐานในวิชาต่างๆแล้ว นักเรียนควรต้องมีทักษะที่สำคัญ เช่น ทักษะการคิด วิเคราะห์ การแก้ปัญหา การจัดการสารสนเทศ ทักษะด้าน ไอ ซี ที ซึ่งผู้เกี่ยวข้องหลายๆฝ่ายล้วนเชื่อว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จในโลกปัจจุบัน และสามารถนำไปใช้ในการศึกษา การประกอบอาชีพ และการเป็นพลเมืองตลอดชีวิตของนักเรียน เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้รูปแบบของธุรกิจการค้าและการติดต่อสื่อสารของสังคมโลกเปลี่ยนแปลงไป มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในกระบวนการผลิต การตรวจสอบ ติดตามผลผลิต การจัดการด้านการตลาดไม่ว่าจะเป็นในภาคอุตสาหกรรม การเกษตร การขนส่ง สาธารณสุข การศึกษา ช่วยให้การทำกิจกรรมต่างๆ มีประสิทธิภาพและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยียังส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต สังคม มีการทำธุรกรรมออนไลน์ ติดต่อสื่อสาร นำเสนอข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อต่างๆ ซึ่งทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่าย ทุกที่ทุกเวลา เสมือนเป็นการย่อโลกไว้ที่ปลายนิ้ว นอกจากนี้ในปัจจุบันสำหรับการศึกษาด้านคอมพิวเตอร์ ได้เน้นการพัฒนาทักษะการคิดเชิงคำนวณ หรือ computational thinking เป็นทักษะที่ใช้ในการแก้ปัญหาโดยประกอบด้วยวิธีการหรือกระบวนการหลักที่ใช้ในการวิเคราะห์และออกแบบขั้นตอนในการแก้ปัญหาให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ โดยทักษะนี้สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาอื่นๆ ในชีวิตประจำวันที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ได้อีกด้วย ทักษะการคิดเชิงคำนวณนี้ถูกกล่าวถึงอย่างแพร่หลายในวงการศึกษา และมีการส่งเสริมให้พัฒนาทักษะนี้ตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัย โดยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วโลกที่ให้การสนับสนุน ซึ่งเชื่อว่าเป็นทักษะหนึ่งที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ และเพื่อเตรียมเยาวชนไทยในการพัฒนาประเทศให้มีความสามารถในการนำเสนอข้อมูลที่มีอยู่จำนวนมากมาใช้ประโยชน์ สามารถรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล และมีทักษะที่สำคัญพร้อมต่อการดำเนินชีวิต กระทรวงศึกษาธิการจึงได้ประกาศใช้มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยให้มีสาระที่ สี่จุดสอง ชื่อ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ หรือ Computing Science เป็นวิชาที่ส่งเสริมกระบวนการคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน เป็นระบบและมีเหตุผล นำเครื่องมือทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร วิทยาการข้อมูลและวิทยาการคอมพิวเตอร์ มาใช้ในการแก้ปัญหาหรือการดำเนินชีวิตประจำวัน ผู้เรียนจะได้พัฒนาทักษะการคิดเชิงคำนวณ โดยสามารถแยกแยะสาระสำคัญของปัญหา ย่อยปัญหา ค้นหารูปแบบของปัญหา และแก้ปัญหาได้อย่างเป็นขั้นตอน พัฒนาทักษะในการค้นหา รวบรวมข้อมูล ประเมิน วิเคราะห์ สังเคราะห์ และนำสารสนเทศไปใช้ในการแก้ปัญหา สามารถประยุกต์ใช้ความรู้เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตจริงอย่างสร้างสรรค์ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย รู้เท่าทัน เข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตนเอง และเคารพสิทธิของผู้อื่น เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยสาระเทคโนโลยีประกอบด้วยมาตรฐาน ว สี่จุดหนึ่ง การออกแบบและเทคโนโลยี และมาตรฐาน ว สี่จุดสอง วิทยาการคำนวณ เป็นรายวิชาพื้นฐานสำหรับผู้เรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จากเป้าหมายของเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ เราสามารถแบ่งสาระสำคัญออกเป็น สาม ด้าน ประกอบด้วย ด้านที่หนึ่ง วิทยาการคอมพิวเตอร์ ด้านที่สอง เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หรือ ไอ ซี ที ด้านที่สาม การรู้ดิจิทัล ทั้งสามด้านนี้อาจมีบางส่วนเชื่อมโยงสอดคล้องรับกัน และไม่ได้กำหนดว่าเป็นด้านใดด้านหนึ่งอย่างชัดเจน ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ เป็นความรู้และทักษะในการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ การใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหา รวมไปถึงการเขียนโปรแกรม การพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือพัฒนาโครงงานอย่างสร้างสรรค์ ด้าน ไอ ซี ที เป็นความรู้และทักษะในการรวบรวมข้อมูล การสร้างทางเลือก การประมวลผลข้อมูล การนำเสนอข้อมูล การค้นหาข้อมูลความรู้บนอินเทอร์เน็ต การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล การใช้ซอฟต์แวร์หรือบริการบนอินเทอร์เน็ต และหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีการสื่อสาร ด้านการรู้ดิจิทัล เป็นความรู้และทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารอย่างปลอดภัย รู้เท่าทันสื่อ อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ นวัตกรรมด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ผลกระทบของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตในด้านต่างๆ จากสาระสำคัญทั้ง สาม ด้าน ได้ถูกนำมากำหนดเป็นตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้ที่จะเกิดกับผู้เรียนในแต่ละชั้นปี เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะครบทุกด้าน และค่อยๆพัฒนาต่อยอดตามช่วงวัย การจัดการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนรู้เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ นักเรียนจะได้ฝึกทักษะในการวิเคราะห์ปัญหา วางแผนออกแบบวิธีการแก้ปัญหา นำเสนอแนวทางแก้ปัญหาจากสถานการณ์ปัญหาที่สอดคล้องกับชีวิตจริง ร่วมกันอภิปรายวิธีแก้ปัญหา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเชื่อมโยงไปสู่การประยุกต์ใช้ความรู้เพื่อแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวัน เครื่องมือและสื่อที่จะนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ เช่น เกมแก้ปัญหา สื่อกิจกรรมสำหรับการเขียนโปรแกรมแบบไม่ใช้คอมพิวเตอร์ การเขียนโปรแกรมแบบใช้คอมพิวเตอร์ แหล่งเรียนรู้ต่างๆ ซอฟต์แวร์ และบริการบนอินเทอร์เน็ต การส่งเสริมให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง สามารถทำได้ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น ส่งเสริมการเรียนรู้แบบเพื่อนสอนเพื่อน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างชิ้นงานและเผยแพร่สิ่งที่ได้เรียนรู้ จัดให้ผู้เรียนได้ทำชิ้นงานเดี่ยวและทำงานกลุ่ม และชิ้นงานที่สร้างขึ้นสามารถเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน เพื่อฝึกแก้ปัญหาจากสถานการณ์จริง ในส่วนของการประเมินผลการเรียนรู้สามารถทำได้เช่นเดียวกันกับวิชาอื่นๆ คือมีการประเมินผลเพื่อปรับปรุงการเรียนรู้และเพื่อสรุปผลการเรียนรู้ การประเมินเพื่อปรับปรุงการเรียนรู้ เช่น การประเมินตนเอง การประเมินโดยเพื่อน การตั้งคำถาม การใช้กลวิธี เค ดับเบิลยู แอล หรือ Exit Ticket ส่วนการประเมินเพื่อสรุปผลการเรียนรู้ เช่น การประเมินจากแฟ้มสะสมงาน การวัดด้วยแบบทดสอบ การประเมินจากโครงงานหรือนวัตกรรม การประเมินผลจากการปฏิบัติ การจัดการเรียนรู้เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ให้ผู้เรียนเกิดความรู้และทักษะตามตัวชี้วัด จึงต้องอาศัยองค์ประกอบที่สำคัญหลายส่วน ทั้งโครงสร้างเวลาเรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สื่อ การวัดประเมินผล ผู้เรียน ผู้สอน สถานศึกษา และผู้เกี่ยวข้องที่จะร่วมกันขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพ หลักสูตรเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ จะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และทักษะการคิดเชิงคำนวณของเยาวชน ให้เป็นพลเมืองที่มีความพร้อมในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศให้มีศักยภาพทัดเทียมนานาชาติต่อไป